โครงการองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชน เกิดขึ้นจากความริเริ่มของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นให้องค์กรทุกภาคส่วนมีความรู้ความเข้าใจและเห็นถึงความสำคัญของการนำหลักการสิทธิมนุษยชนมาเป็นพื้นฐานในการบริหารจัดการและปฏิบัติงานในทุกระดับส่งเสริมให้เกิดการเคารพสิทธิมนุษยชนซึ่งกันและกัน รวมถึงลดความเสี่ยงหรือปริมาณข้อร้องเรียนเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนอันเป็นผลจากการดำเนินงานขององค์กร การดำเนินโครงการองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดขึ้นเป็นปีที่สี่ภายใต้การกำกับดูแลของคณะอนุกรรมการติดตามพิจารณาและคัดเลือกองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชนซึ่งตั้งขึ้นโดยคณะกรรมการขับเคลื่อนงานสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยโดยสรุปขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง พิจารณาทบทวนและกำหนดหลักเกณฑ์และคุณสมบัติองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชน สอง ชี้แจงหลักเกณฑ์และคุณสมบัติองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชนต่อสาธารณชนควบคู่ไปกับการส่งเสริมความรู้ด้านสิทธิมนุษยชน สาม เปิดรับสมัครองค์กรภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ ภาคธุรกิจ วิสาหกิจเพื่อสังคม และภาคประชาสังคมเข้าร่วมโครงการ สี่ พิจารณาคัดเลือกองค์กรตามเกณฑ์เอกสาร ห้า ตรวจประเมินองค์กรที่ผ่านการคัดเลือกตามเกณฑ์เอกสารในรูปแบบออนไลน์ หก พิจารณาผลการตรวจประเมินและคัดเลือกองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชน เจ็ด เสนอผลการคัดเลือกต่อคณะกรรมการขับเคลื่อนงานสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยเพื่อให้ความเห็นชอบ โดยองค์กรที่ได้รับรางวัลองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่ ประเภทภาครัฐ ส่วนราชการระดับกรมหรือเทียบเท่า ส่วนราชการระดับจังหวัด ส่วนราชการส่วนภูมิภาค ประเภทรัฐวิสาหกิจ ประเภทธุรกิจขนาดใหญ่ ประเภทธุรกิจขนาดกลาง ประเภทธุรกิจขนาดย่อม ประเภทวิสาหกิจเพื่อสังคม ประเภทภาคประชาสังคม กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลทุกท่านและขอชื่นชมทุกองค์กรที่เข้าร่วมโครงการและแสดงความพร้อมในการเป็นต้นแบบให้กับองค์กรอื่นๆเราเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการดังกล่าวไม่เพียงแต่จะเป็นการส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนปฏิบัติงานบนพื้นฐานของการเคารพสิทธิมนุษยชนแต่ยังช่วยให้สถานการณ์การละเมิดสิทธิมนุษยชนในภาพรวมของประเทศไทยลดลง อีกทั้งยังส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีและยกระดับมาตรฐานสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลเพื่อนำพาสังคมไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน